อ่ะมานี่ทำอันนี้ให้มาเอาอันนี้ใช่ไหมกินน้ำใช่ไหมเอ้า <laughs> อ่ะอ่ะ โอ้ อ่ะหยิบขวดมา อ่ะมาแม่ หยิบให้ อ่ะดิ ตัวเล็กอยู่ยังกินไม่ได้ ยังกินไม่ได้ลูกตัวเล็กอยู่ อะไรมาส่ง เครื่องซักผ้ามาส่ง ตัวเล็กอยู่ไงกินไม่ได้แล้วกดกัดขวดน้ำได้ไงล่ะ ฮะ อ่ะ อ่ะ <laughs> เอาแม่ให้กินนิดหน่อย เพียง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  โอ้ ดูแกเห็นนะ <laughs> มันเย็นฟันเหรอลูก น้องกำลังนั่งแทะขวดน้ำอยู่นะทุกคน